พี่เชอคิดว่าในอีกสามปีข้างหน้าพี่เชอกำลังทำอะไรอยู่ พี่เชอก็ใกล้จะสามสิบแล้วนะ
ค่ะ
เป็นฝั่งเป็นฝานะเคยคิดเป้าว่าแบบสมมติถ้าอายุสามสิบเนี่ยจะแบบเริ่มมีครอบครัวเริ่มแต่งงานหรือว่าเริ่มมีลูก
ก็เคยคิดนะ
มา พร้อม โอเคอ่ะอันนี้คือแขกคนแรกนะคะจะโทรแล้วนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลทักทายประชาชนแล้ว
สวัสดีค่ะทุกทุกคน
เจนจะทำท่าให้เอง
วันนี้นะคะ เชอก็กินอันโน้นอันนี้อันนั้นอันโน้นอะไรนั่นอะไรแล้วตอนนี้กำลังจะเล่นเกมค่ะ แล้วก็ไลฟ์กับน้องเจนไปด้วยค่ะ ทำท่าทันไหม
ทันอย่างหนูเนี่ยนะจะไม่ทันไม่พลาด เพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอ
ใช่ค่ะเอาตะกี้น้องเจนบอกตั้งแต่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
<laughs> ตั้งแต่สองทุ่ม
นี่นั่งกินแอปเปิ้ลรอนี่ว่าเอ๊ะอยากไหนนะเอ๊ะอาบน้ำแล้วนะ
I'm so sorry จักรจี้หัวใจ
I am ตกกระจาย
หัวใจจิ้ม
เอ้ย
<laughs> หัวใจจิ้มพี่
จ้า
โอเคค่ะคุณประชาชนพี่เชอปางวันนี้ดีเจเจนจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะอ่ะให้คุณเชอปรางได้แนะนำตัวก่อนว่าเอ่ออายุเท่าไหร่ตอนนี้อยู่สังกัดหน่วยไหนคะ
อ่า ตอนนี้อายุยี่สิบห้าค่ะ กับอีกกี่วันนะ วันนี้ที่อะไรวันที่แปดกับอีกหกวันค่ะ สังกัด สังกัด บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ สังกัดทีม บี ทรี ค่ะ
ว้าวยิ่งใหญ่เหลือเกินนะคะแบบว่าชื่อนี้พอได้ยินมาก็ว้าวน่าสนใจมากค่ะ อ่าตอนนี้วันนี้เจนก็ได้คิด topic มาแล้วนะคะว่าจะพูดคุยอะไรกับใครแล้วก็รู้สึกว่า topic นี้ช่างเหมาะกับพี่เชอมาก
นั่นคือ
นั่นคือจะมาถามว่าพี่เชอปางได้วางแผนอะไรสำหรับปีนี้คะว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำให้สำเร็จในปีนี้คืออะไรจริงจังปะ
สิ่งที่จะทำให้สำเร็จเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ขอ เอ่อ ไม่ใช่ขอ ก็คือจะทำให้สำเร็จก็คือ ก็คือเล่น
เล่น
ผ่านละคร ผ่านละครไปได้ด้วยดี
ว่า
และภาพยนตร์
เย้
คาดว่า เพราะว่ากังวลมากๆ
เชื่อ จ้ะ เรื่องอะไรคะ
ละครนี่แหละค่ะ
หมายถึงว่ามันบทยากเหรอคะหรือว่า
มันเป็นพีเรียดไง มันเป็นแบบย้อนยุคอะไร เป็นงานละครด้วย ไม่ใช่งานภาพยนตร์ งานซีรีส์ มันเป็นละคร
อืม อืม
ก็เลย <gasps> นิดหนึ่ง
เชื่อว่าพี่เชอร์ทำได้แน่นอนนะคะ
ขอบคุณครับจะทำเต็ม
ยังไงประชาชนทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่เชอร์โดยดีเจคนนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะเย้
ไม่แต่จริงๆหนูเชื่อว่าพี่เชอร์ทำได้เพราะว่าแบบว่าพี่เชอร์ตั้งใจอะต่อให้เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าพี่ก็ทำได้แปลกใหม่ด้วยนะ
เย้ เย้มันเหมือนมันก็มีความเป็นเราแหละแต่ว่าด้วยภาษาด้วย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 บางอย่างอะมันก็คือแบบโอ้เราก็ต้องต้องเซตใหม่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องปรับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็สมมติถ้ายุคเก่าใช่ไหมแบบย้อนยุคอะไรอย่างงี้ก็เอามาพูดกับ member ได้นะ ปรับปรับภาษาแบบ
อาจริงเหรอ
<laughs> ใช่เอาแบบจะได้แบบเข้าถึงบทบาทได้แบบเข้าปักไง
เจ้าคะได้เจ้าค่ะ
ได้
โอ้ยเขิน
เขินเหรอ
โอ้วันนี้ไปจังเลย
เขินจริงอะ
เออเจ้าค่ะแม่นายเอ้ยนายหญิงนายหญิงเจ้าค่ะแบบนี้ยังยังอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นคำว่าแบบโอ้เขิน
น่ารักได้เจ้าค่ะเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหมมีความยากเห็นไหม
เดี๋ยว ยากจริงมันอุ๊ยอุ๊ยมีแฟนคลับเมนมาเอ็งจักให้ข้าทำเยี่ยงไรฮะ
แต่เหมือนจะไม่ได้ใช้เองเพราะว่าไม่แน่ใจ
เป็นท่านพี่อะไรอย่างงี้ป่ะแบบคุณผู้หญิงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เพราะว่ามันก็ใกล้ๆจะแบบเปลี่ยนยุคแบบชัดเจนเลยเพราะช่วงนั้น
อ๋อเป็นช่วงแบบถ้าพูดเป็นราชการก็ประมาณรหกหรอ
กึ่งกึ่ง รอสองรอสาม
รห้า อ้าว
สามรอสี่ประมาณนั้นนะแบบสามช่วงเลยมั้ง
โหเอาล่ะและอีกคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะ
พี่เชอร์คิดว่าในอีกสามปีข้างหน้าพี่เชอร์กำลังทำอะไรอยู่
อีกสามปีข้างหน้าน่าจะน่าจะทำงานอยู่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำงานก็เรียนต่อ
อืมเพราะว่าตอนนั้นพี่เชอร์ก็น่าจะ
อาจจะทำสองอย่าง
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดใช่ไหมตอนนั้นอีกสามปีข้างหน้า
ใช่ค่ะยี่สิบแปดค่ะ
อืมพี่เชอร์ก็ใกล้จะสามสิบแล้วนะ
ค่ะ
เป็นฝั่งเป็นฝาน่ะเคยคิดเป้าว่าแบบสมมติถ้าอายุสามสิบเนี่ยจะแบบเริ่มมีครอบครัวเริ่มแต่งงานหรือว่าเริ่มมีลูก
ก็เคยคิดนะเออเจนที่ไม่ไม่ได้เล่าให้เจนฟังมันเกิดที่ผ่านมาหรือก่อนมันเกิดประมาณสองวันแม่พี่เลยแม่ทักมาว่า
ว่า
เชอเอ้ยอายุยี่สิบห้าแล้วเนี่ยตอนแม่ยี่สิบห้าแม่ก็แม่ก็แต่งงานแล้วกำลังจะมีเชอแล้ว
อือหือ
แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อฉันก็แบบฮะ อ่ะฮะแม่แล้วแล้วไงคะ อ่ะฮะ yes okay what do you want what do you want from me นิดนึงก็ตลกดีเอ๊ะแม่ต้องการเลยนะ
แล้วก็คงจะ
ฮัลโหลเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเอาเข้ามาใกล้แฟนคลับให้เข้ามาใกล้ใกล้
เจนเคยโดนแม่ทักอะไรแบบนี้ไหมเคยถามแม่ไหมว่าตัวเอง
ไม่เคยเจนเพิ่งยี่สิบเอ็ดเอง
ไม่ไม่แบบเคยถามแม่ไหมว่าแม่มีเจนตอนเท่าไหร่
อ๋อเจนเคยถามถ้าที่จำไม่ผิดเจนจำไม่ได้
เอ้า
เจนจำไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้เจนเท่าไหร่ละคะ
เจนยี่สิบเอ็ดค่ะห้าสิบสองลบยี่สิบเอ็ดหนึ่งอ้าวแม่มีเจนตอนสามสิบเอ็ดเหรอสามสิบตอนสามสิบแล้วพี่เชอร์เคยแบบว่าอ่ะแม่ไหนแม่เกริ่นมาขนาดนั้นนะพี่เชอร์
เราเหรอเราก็เคยคิดแต่ว่าตอนนี้ก็ขี้เกียจแล้วอะ
ขี้ฮะมันมีการขี้เกียจด้วยเหรอ
แต่ว่า ไม่รู้อะก็คือแบบก็สบายดี
อื
แต่ถามว่าก็อาจจะมีโอกาสแต่ว่าไม่อยากมีลูกแล้ว
ม ทำไมอ่ะ
แต่ขี้เกียจเลี้ยง
ทำไมอ่ะพี่เชอร์
กลัวไม่ใช่กลัวเขาเรียกว่าอะไรกังวลว่าจะดูแลเขาได้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยถ้าตอนนี้ก็คือ no idea no chance no ทุกสิ่ง
อืมก็ดีแล้วรอให้แบบมั่นใจจริงๆอืม
เพราะว่าเราอยากเรียนอะ เราอยากไปไปเที่ยวเล่น
ก็คือยังรู้สึกยังอยากสนุกกับชีวิตอยู่
อะไรประมาณนั
อือ้หือดีแล้วเก็บเกี่ยวสนุกสนุกพอได้ยินมาว่าถ้าแบบพอมีลูกก็คือจะแบบอด
น ก็น่าจะต้องแบบก็ต้องอยู่กับเขาอย่างเต็มที่
อืม
แต่ถามว่าทำสองอย่างไปไหมได้ไหมก็บางคนก็คงได้แต่เราทำไม่เป็นหรือเรายังไม่เรียนรู้กับมันก็ไม่แน่
เราไม่กล้าหรือเปล่า
โอ้ยเรารู้สึกมันเหนื่อยนะ
ก็ต้องเหนื่อยแหละ
เจนอะเจนนะพร้อมไหมคะ
ฮะเจนอะไรคะ
เจนเจนอะเจนเคยบ่นว่าเจนเจนอยาก
อืมถ้าตั้งแต่เกิดมานะตอนแรกเจนนะไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีเลยเพราะว่าเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะโรงเรียนอ่ะชอบเปิดคลิปแม่คลอดลูกอ่ะ
จริงเหรอแล้วไปตอนนี้ อ่าแล้วมันน่ากลัว
ใช่มันน่ากลัวอืมเจนก็เลยไม่อยากมี
โอ้ แล้วตอนเนี้ย
ก็กึ่งกึ่งก้ำกึ่ง
คือรอดูก่อน
ก็เคยคิดว่าแบบเฮ้ยแต่ว่าถ้ามีลูกอะมันก็จะแบบเป็น feel แบบอยากเห็นว่าเราคลอดลูกมาลูกจะหน้าตาเหมือนใครอะไรยังไงอยากเห็นว่าแบบ
จะโตไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย่
ใช อ่ะพี่เจออุ้ยเนี่ยหนูอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่แบบผู้หญิงทุกคนต้องเคยเวลาที่แบบว่าจัดงานแต่งพี่เจอเคยคิดปะ
อยากจัดที่ไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ว่าแบบ
เคยเคยเคย
แต่งที่ไหนชุดต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยมีไม่รู้เหมือนกันว่าเคยคิดไว้หรืออะไรแต่พอมันแวบขึ้นมาอะไรเงี้ยพอนึกถึงก็คือจำได้ว่าตัวเองเคยคิดว่ามันจะเป็นที่ริมทะเลเลยคนน้อยๆ
อือหือ
ชุดหางปลา
แบบหน้าสั้นหลังยาว
ใช่
ริมทะเลด้วยนะ แต่ว่าริมทะเลอ่ะพี่เชอไม่กลัวแบบลมพัดชืบชืบชืบแล้วเหนียวอ่ะ
ต้องออกไปแป๊บเดียว
เออมีแป๊บเดียวด้วย
ไม่รู้ แต่หวังว่าจะแค่แป๊บเดียว
หวังว่าด้วย น่ารักตลก
แต่เอาจริงๆคือขี้เกียจจัดไม่จัดก็ได้
ก็มีนะแบบบางคนที่แบบเพราะว่าที่เขาบอกเออเหมือนเคยเจอว่างานแต่งงานที่จัดเนี่ยก็คือแค่แบบให้ทุกคนรับรู้เฉยๆว่าเป็นคู่กันนะแต่ความจริงไม่ต้องจัดก็ได้ปะ
อืม ใช่ใช่ใช่แต่บางคนก็ถือว่าเป็นเป็นพิธีอะไรเงี้ยถือเป็นจุด
อืม
mark เริ่มต้น
อืมอืมอืมว่าหลังจากนี้จะคู่ครองกันแล้วนะใช่ไหม อืมอืม
เป็นแบบหนึ่ง
ถ้าจัดก็อยากจัดเล็กๆเล็กๆเหมือนกันแบบทั่วถึงง่ายอ่ะ
ก็คือรู้จักทุกคนก็แค่
ใช่ แฟนคลับบอกว่าพี่ป๊อปเปอร์เป็นบาทหลวง
เออป๊อปเปอร์เคยเคยเหมือนเคยเคยอะไรนะเคยพูดว่าถ้าถ้าพี่เจอตัดงานแต่งป๊อปเปอร์จะไป
จริงเหรอ
ไม่รู้จะไป
ไปเป็นอะไรนะไปดูหน้าเจ้าบ่าว
ไปดูหน้าเจ้าบ่าว
อุ้ยโหดมากทำไมโหดจังความจริงต้องดูหน้าเจ้าบ่าวตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วปะหมายถึงว่า ตั้งแต่พี่เชอแฟนพี่เชอเป็นใคร
อย่างนี้เออจริงๆต้องรอดูว่าป๊อปเปอร์จะเอาอยัางไง
อุ้ยรอดูด้วย
ตลกอะน้องน่ารัก
อือหือโอเคค่ะยังไงก็ขอให้อนาคตในอีกสามปีข้างหน้าได้เป็นตามดั่งที่หวังไว้
อืม
ได้แต่งงานที่ริมทะเลใส่ชุดเจ้าสาวหางปลา
โอ้
ยังไงก็อย่าลืมเชิญพี่ป๊อปเปอร์
รอ
เชิญน้องเจนคนนี้ได้นะคะขอบพระคุณค่ะทุกคนปรบมือให้กับแขกรับเชิญท่านนี้หน่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่วันไปที่นี่ไปที่นี่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาซ่าหรือมันไปทำไมเบลอปล่อยจางเดี๋ยวมาเราไป โอ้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 